ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
คุณยายมิซาโอะโอกาวะ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
117 ปีนะคะ เป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนี้คนที่กลายเป็นบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในโลก ตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะคะ เป็นชาวอเมริกันก็คือคุณยายเกอร์ทรูดวีเวอร์ 116 ปี แหมผู้หญิงทั้งสองคนเลย อันนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงข้อมูลที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆ ท่านผู้ชมคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไร นั่นก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีอายุยืน มากกว่าผู้ชายโดยเฉลี่ยนะคะ โดยเฉลี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะยืนกว่าผู้ชาย แต่ว่าโดยเฉลี่ยผู้หญิงจะอายุยืนกว่าผู้ชาย อยากทราบเหตุผลไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าอยากรู้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
Did you know?
ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุค่ะว่าประชากรโลกมีอายุขัยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 ปี อายุขัยเฉลี่ยประชากรไทยอยู่ที่ประมาณ 71 ปีค่ะ โดยเฉลี่ยผู้หญิงอยู่ที่ 75 ปี และผู้ชายอยู่ที่ 68 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวก็เพียงพอที่จะระบุได้นะคะว่า ผู้หญิงมีอายุยืนกว่าผู้ชาย ตรงนี้นักเวชศาสตร์ทั่วโลกได้ให้ข้อสันนิษฐานค่ะว่า น่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ต่างกันระหว่างชายกับหญิง ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ผู้ชายวัยหนุ่มจะมีพลังจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่พลุ่งพล่าน ส่งผลต่ออารมณ์และก็พฤติกรรมที่รุนแรง ก้าวร้าว สุ่มเสี่ยงและชอบแข่งขัน จึงส่งผลต่อความเสี่ยงในการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะ โดยผู้ชายวัย 15-24 ปี มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิง 4-5 เท่า ส่วนใหญ่จะเกิดจากอุบัติเหตุและการฆาตกรรม แต่พอพ้นอายุ 24 ปี อัตราการเสียชีวิตที่เคยต่างกันมาก ก็จะลดแคบลงเรื่อยๆ ช่วงอายุ 55-64 ปี จะเป็นอีกครั้งค่ะ ที่ผู้ชายมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิง สาเหตุมาจากโรคหัวใจ โรคเครียด การฆ่าตัวตาย อุบัติเหตุทางรถยนต์ และการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่และแอลกอฮอล์ เช่น โรคมะเร็ง ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นโรคที่ร้ายแรงทั้งสิ้น นอกจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะทำให้ผู้ชายมีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงดังกล่าวแล้ว ยังไปเพิ่มระดับของคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือว่า LDL ผู้ชายวัยกลางคนจึงมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดและก็โรคหัวใจอีกด้วยค่ะ ขณะที่ผู้หญิงนอกจากความเสี่ยงจะมีน้อยกว่าแล้ว ยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลตัวร้าย แล้วก็เพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีหรือว่า HDL ความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงและปัญหาสุขภาพต่างๆ จึงมีน้อยกว่าผู้ชายค่ะ นอกจากนั้น ผู้หญิงยังรู้ตัวด้วยค่ะว่าอ่อนแอกว่าผู้ชาย โดยธรรมชาติจึงมักจะใส่ใจเรื่องปัญหาสุขภาพมากกว่า ยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอายุยืนเฉลี่ยมากกว่าผู้ชาย นั่นก็คือผู้หญิงมีความเสี่ยงน้อยกว่าในการใช้ชีวิตพฤติกรรมนะคะ คุณผู้ชายชอบดื่มสุรา สูบบุหรี่มากกว่า ขับรถก็เร็วมากกว่า นี่เป็นสาเหตุของการทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการที่ผู้หญิงสามารถจะจัดการกับภาวะความเศร้าแล้วก็อารมณ์เศร้าๆได้ดีกว่าผู้ชายด้วย ความเครียดเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าเกิดพูดยาวกว่านี้จะเครียดมากกว่านี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ย้อนหลังที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ได้เหมือนเดิมจดหมายอีเมล วันนี้สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้ไหม